You can talk about your
เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องครูโด่งcoinอีกครั้ง สวัสดี FC ขอบพระคุณอย่างสูงนะครับที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ หลายๆคนหลายๆท่าน ส่งเหรียญเข้ามาจำหน่าย ก็มีการซื้อขายกัน อยู่ปะปายถามว่าปัจจุบันนี้มีการซื้อขายไหมก็เหรียญหลายๆเหรียญ ก็กำลังเดินทางเข้ามา และถ้าเหรียญนั้นๆมาถึงแล้วครูโด่งก็จะนำเหรียญนั้นๆเข้ามาพูดมาคุยแล้วก็นำมา รีวิวให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับ ในคลิปนี้ EP นี้ครูโด่งจะมาพูดถึงอีกหนึ่งเหรียญต้องบอกว่าเหรียญนี้ เมื่อตอนต้นปีที่แล้วเป็นกระแสอย่างสูงนะครับเพราะว่าเล่นกันนี่หลักแสนบาท หลักแสนบาทเลยนะครับ แต่ ต้องเป็นเหรียญใหม่ๆเหรียญ UNC อ่ะแบบนี้เล่นหลักแสนบาทแต่ถ้าเป็นเหรียญผ่านการใช้ ครูโด่งก็คิดว่าไม่น่าต่ำกว่า 50,000 บาทหรือว่า 50,000 บาทบวกลบนี่แหละ อยู่ที่ประมาณนี้ แต่ก่อนอื่นจะมาพูดถึงเหรียญนั้นนะครับครูโด่งขออนุญาต นำเหรียญนี้มาให้ดูให้ชมนะครับใครเห็นเหรียญแบบนี้ ครูโด่งบอกได้เลยนะครับใครไม่ซื้อครูโด่งรับซื้อนะครับเหรียญแบบนี้ลักษณะนี้โดยเฉพาะเหรียญนี้ที่เกิดขึ้นมากับเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับ แล้วก็เป็นเหรียญนี่รวงข้าวนะครับเป็นเหรียญรวงข้าว เหรียญลักษณะนี้เป็นเหรียญปั๊มซ้ำ ปั๊มซ้อน ก็คือพอสแตมป์ขึ้นรูปหนึ่งหนอีกครั้งหนึ่งก็สแตมป์ขึ้นมาอยู่ในจังหวะแบบเนี้ย เนี่ยครับผมออกมาแบบนี้ใครมีแบบนี้ครูโด่งรับซื้อนะครับ200 300ก็แล้วแต่สภาพถ้าสวยหน่อยก็ราคาสูงคมชัดหน่อยก็ได้ราคางามนี่ครับผมอาจจะถึง500ถึง 1,000 ก็แล้วแต่สภาพ นี่คือเหรียญที่ครูโด่งรับซื้อมาแล้วก็ นำมาจริงๆเนี่ยตอนนี้กำลังเดินทางมาอีกนะครับครูโด่งตอนนี้ครูโด่งมีเหรียญที่เป็น25สตางค์50สตางค์ก็มีแล้วแล้วก็หลายเหรียญก็นำมารีวิวให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ดูนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างนี้ถือว่าเป็นเหรียญใหม่นะครับก็ราคาก็จะสูงหน่อย นี่ครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ค่อนข้างสวย เห็นไหมครับเนี่ยสวยเลยเนี่ยมีพระบรมฉายาสาธิสลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ 9 2 พระพักตร์นี่ครับผม เหรียญแบบนี้จริงๆมีเยอะนะครับมีทั้งเหรียญผ่านการใช้ แล้วก็เหรียญ UNC เนี่ยใครที่ไปวัดนะครับแล้วก็ไปทำบุญตักบาตรบางทีไปเจอเหรียญแบบนี้มานะครับแล้วก็ดูไม่เป็นก็สูญเสียโอกาสแต่ถ้าเกิดใครดูเป็นก็แลกมานะครับก็ทำบุญกับวัดเนี่ย50 บาท100แล้วก็พอได้เหรียญแบบนี้มาก็นำมาขายครูโด่งแต่อย่าไปขโมยมานะ บาปกรรมขี้เกียจตามไปใช้หนี้ในชาติหน้า โอเคไหมครับเนี่ยเหรียญแบบนี้ครูโด่งรับซื้อนะครับเป็นเหรียญปั๊มซ้ำปั๊มซ้อน เนี่ยอย่างที่ครูโด่งบอกนะครับพอครูโด่งซื้อมาครูโด่งก็จะนำมารีวิวให้ดูตอนนี้กำลังทำคลิปเกี่ยวกับเหรียญปั๊มซ้ำปั๊มซ้อนให้ดูนะครับนี่แบบนี้ โอเคไหม นี่ทีนี้มาวกกลับถึงเหรียญที่ครูโด่งบอกว่า เล่นกันถ้าเกิดเป็นเหรียญ UNC เล่นกันหลักแสนบาท ตามหาให้ดีเลยเพราะมีการ ค้นพบค้นเจอและซื้อขายกันจริงแล้วนะครับสำหรับเหรียญนี้ เหรียญที่ครูโด่งนำมาให้ดูก็เป็นเหรียญ รวงข้าวอีกเช่นเดียวกันเป็นเหรียญ50สตางค์ใครที่เป็น FC ครูโด่งจะเห็นว่าครูโด่งทำคลิปตัวนี้ออกมาคลิปหรือ2คลิปนี่แหละไม่ต้องดูอะไรมากมายเลยดูเพียงแค่ปีพุทธศักราช ปีพ.ศ.ราคาก็เล่นกัน สูงถึง หลักแสนบาทร้านใหญ่ๆในประกาศรับซื้อหลักแสนบาทนะครับแล้วก็เขาก็ได้ไปแล้วด้วย เหรียญที่ครูโด่งมาพูดถึงก็คือเหรียญ50สตางค์รวงข้าว ดูเพียงแค่ปีพ.ศ.นะครับก็คือปีพุทธศักราช 2520 ฟังให้ดีอีกครั้งนะครับเหรียญโดยทั่วไปเนี่ยเราจะเห็นเป็นเหรียญปีพุทธศักราช 2523 ปี 2520 มาจากไหนเหรียญปี 2520 ถูกผลิตขึ้นมาเป็นเหรียญทดลองบล็อก เป็นเหรียญทดลองบล็อกนะครับพอไปในปี 2520 ก็มีการทำแม่พิมพ์หรือว่าบางคนเรียกแม่ตาพอทำออกมาเสร็จก็ต้องมีการทดลองปั๊มและสแตมป์ ภายในปี 2520 นะครับแต่ ได้มีการผลิตจริงในปี 2523 เพราะฉะนั้นเหรียญปี 2520 จึงเป็นเหรียญทดลองบล็อกลองนึกออกไหมครับก็คือทดลองบล็อกปี 2520 แต่พอไม่ได้มีการผลิตจริงแล้วมาผลิตจริงในปี 2523 จึงต้องมีการเปลี่ยนปีพุทธศักราชเป็นปี 2523 เพราะฉะนั้นเหรียญปี 2520 จึงเป็นเหรียญทดลองบล็อก ที่มีราคาและมูลค่าสูง นี่ครับผมเอาง่ายๆขี้หมูขี้หมานะต่อให้เป็นเหรียญ ผ่านการใช้เช่นสภาพแบบของครูโด่งเนี่ยครูโด่งว่าถ้าเป็นปี 2520 ราคาเล่นกันก็ หลายหมื่นบาทอะหลายหมื่นบาทแต่ถ้าเป็นเหรียญ UNC นี่ร้านใหญ่ๆประกาศรับซื้อสูงถึง 100,000 บาท ก็ง่ายๆครับลองดูนะครับใครมีเหรียญ นี่เลย อันดับแรกนะครับใครมีเหรียญปั๊มซ้ำปั๊มซ้อนแบบนี้ที่เป็นเหรียญ50 สตางค์ ขายใครไม่ได้ทักทายครูโด่งมานะครับถูกบ้างแพงบ้างเราก็ว่ากันไปถ้าเกิดเพื่อนๆเห็นพี่ๆน้องๆว่าเฮ้ยครูโด่งถูกไปขอเพิ่มอีกหน่อยได้ไหมถ้ามันไม่แพงไม่แรงมากเราก็รับซื้อเอาไว้นะครับแต่ถ้าเกิดมันแพงมันแรงมากครูโด่งก็ปฏิเสธเพื่อนๆยังไม่พอใจราคา ก็ไม่ว่ากันเราก็ยังไม่ซื้อขายกันก็ได้ถ้าเกิดเพื่อนๆพี่น้องสามารถหา ร้านที่ซื้อได้ในราคาสูงกว่าครูโด่งเราก็ไม่ว่ากันเนาะมันแฟร์กันอยู่แล้วแล้วก็เหรียญปี 2520 เหรียญ50 สตางค์ปี 2520 ต้องบอกนะครับ ปี 2520 นี่ถามว่าครูโด่งซื้อไหมเราก็อยากได้แต่ถามว่าซื้อไหมอาจจะต้องใช้ความคิดพิจารณาเยอะเพราะว่าครูโด่งไม่ได้เป็นพ่อค้าซื้อมาก็ใช้ในการเก็บสะสมเท่านั้นเองบางทีเงินสะสมมันจม เราไม่ได้ขายต่อไปเวลาเราได้มาเราก็ไม่อยากขายต่อเนี่ยถามว่าเหรียญนี้มีคนขอซื้อไหมก็มี ได้กำไรด้วย แต่เราไม่ขายเพราะว่าเราชอบที่จะนำมาส่องนำมาศึกษาก็ประมาณนี้นะครับอ่ะคลิปนี้ EP นี้มีสั้นๆก็หวังว่าเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องที่มีโอกาสเข้ามาเปิดรับชมคลิปนี้ EP นี้ สุดท้ายนี้ขอให้เพื่อนๆได้รับโบนัสกันเยอะๆนะครับสวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ